สวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อยายมีพามาเก็บผักหอม น้ำขางคลอง ผักหอมก็ออกเก็บทุกผักที่กินได้มื้อนี้พี่น้อง เก็บทุกผักที่กินได้มาหาซองเบิ่งว่าผักอีหยังมีผักหยังแหน่ออกว่าซั่นพี่น้องจ้า อืม เก็บผักข้างคลองต่างแดน อยู่ประเทศเยอรมนี <laughs> ผักยังออกแน่มื้อนี้เลาะเบิ่งน้ำยายแม่เด้อพี่น้องมื้อนี้สิพาเก็บผัก ผักยังกินได้เก็บเบิดเนาะพี่น้องผักฟรี กำลังออก ตรงนี้ เก็บไปจนสุดคลองหมุนได้พอดีละ เต็มเต็มเป้พอดีละ <laughs> งามงาม เก็บผักข้างคลอง ข้างทาง ได้หลายอยู่ ที่ดอนนี่ ดอนนี่หลายนี่ หัวมันขึ้นมาพี่น้องกันเด้ ต้นหอมป่านี่ นี่หัวคนนะปลูกไว้ซะเออ เอาไปไปบ้านก็ไปปลูกใส่กระถางบ้านดอกได้ดึงขึ้นมาเราฆ่ามันตายเนาะ อืม อืม เสร็จปลูกใส่กระถางบ้านพี่น้อง เพราะมันออกดอกมันล่ะ โอ้ได้หลายเติบดอนนี่ แดดกำลังออกพี่น้องพุ่นละสิ น้ำขางคลองพุ่นละพี่น้องจ้ะ หาไปน้ำกันเด้อพี่น้องว่ายายแม่สิได้ผักหยังแน่มื้อนี้เก็บทุกผักละ ผักอิหยังกินได้เก็บบนนะพี่น้อง หลายเติบละ ย่างไปทางพุ่นพี่น้องวันนี้ ไปน้ำกันขางพุ่นก็เป็นบ้านคน ทางนี้กันหาผักบัดนี้ <laughs> ขางคลองนั่นนี่มันเป็นป่า เก็บผักหนอกพี่น้องจ้ะผักหนอกกำลังขึ้นนี่นะ ผักหนอก นี่ ผักหนอกฝรั่งใบบัวบกนั่นแหละพี่น้องนี่ กำลังขึ้นอ่อนๆ ผักหนอกฝรั่งพี่น้อง อ่อนๆอยู่ อืม มันออกอยู่ข้างคลอง อืมหามึงอีก อืมนะ หาแต่สิขึ้นพี่น้องจ้านี่ มันหลายดอก <coughs> เก็บเอาไปกินกับส้มตำ อืมเก็บยาก เป็นมันจั่งซี้ อืม นะแต่ ไปแล้วก็ตัดรากเพิ่นออกแล้วก็ ม้วนๆเลยพี่น้องนี่ เพิ่นหัวแต่สิออกเนาะ เพิ่นอยู่ข้างอั่นคลองพี่น้องเพิ่นเลยออกไวนี่ อืม อ่อนอยู่นี่ อืม ไปเรียกอยู่บ้านเอา อืม อืมดึงยาก มีแต่หญ้า อืม สั่วสิได้แต่ละต้นพี่น้องแฮ่งยากกว่าเก็บอันกระเทียมเด้อบาดทีนี้มาเก็บอันผักนอกนี่ อืมเก็บ ได้เท่าใดก็เอาเท่านั้นล่ะเนาะ อืม อืม อ่อนอยู่ ไปเรียกอยู่บ้านเอาพี่น้องอืม อืม หัวแต่สิขึ้นแซมหญ้าขึ้นพี่น้อง คันแก่กว่านี้หรือว่า <coughs> ขึ้นดอกแล้วก็บ่กินเดะพี่น้องเพิ่นบ่เก็บกันเนาะ ลางหม้องก็ออกลางหม้องก็ยังบ่ทันได้ออกเที่ย ว่าแต่สิ เริ่มออกซอแซเก็บกำลังเก็บยากเลย นี่ กำลังเก็บยาก อืม กิน กับส้มตำ อืม อืม มันอ่อน เก็บยากเบี้ยน้อยอยู่พี่น้องหาเบิ่งมองใหม่นี่ มีด จักหน่อยเพิ่นออกหลายๆกินบ่หวีบ่ไหวละหลายหลายเลย นี่เพิ่นออกกำลังซอแซ มาอยู่ ยอมนี่ ดอนนี้น้อยนึงไปหามองไม้ตื้มกัน เพิ่นหาเบิ่งน้ำคลองนี่พี่น้องมันออกอยู่น้ำคลองเนาะ คลองน้ำ ซุ่มมันก็ออกน้ำคลองน้ำมันหัวแต่ออกซะแซนะ หิมะก็ยัง นี่อยู่ หนาวอยู่ ผักก็ยังบ่ทันได้ออกพอปานใดดอก อืม อืมดอกนี้งามไหม ดินแข็งแข็งนี่ ตัดได้โอ้โหตัดบ่ได้พี่น้องจ้าดินแข็งคักนี่ ตัดบ่ได้เลย พูดนะ แม่นเบิดเนี่ย มันกำลังขึ้น จิ้มบ่ได้ได้ดินแข็งแข็งพี่น้องดินแข็งคักแข็งแน่โอ้เสียดายบ่คันจิ้มได้นี่ อืม เก็บเอาใบจังซี่แล้วนี่ไปล้างเอา อยากเด้ ขึ้นพอซอแซนี่เนาะ มีดจิ้มบ่ได้เลยแข็งขี้ดินแข็งไหม อืมเดี๋ยวเอาเป็นใบจังซี่ละ อืม ไปล้างเอาเนาะ หลายโพดแข็งจิ้มบ่ได้ อืม ผักบัว บัวปลาต้นหอมปลาตัดออกก่อน กำลังขึ้น หอมป่า นี่เพิ่นขึ้นน้ำแถวคลองนี่พี่น้อง ถ่ายสู่เบิ่งนี่หลายโพดนี่ จักหน่อยนี่แฮงสิออกหลายคักนี่ แถวคอกแถวคลองนี่ เห็นเพิ่นแดดเขาก็เลยออกมาพี่น้องอืม หาเลาะเบิ่งผักก่อนนะบ่ซั่นเพิ่นนะ บัดคานเพิ่นมีบ่ซั่นเขาก็เลยออกมา อืม นี่ ตัว ต้นหอมป่า เก็บผักป่าไปกินพี่น้อง มาเลาะเบิ่ง บ่ได้มาทางนี้โดนแล้วเด้ มันมาแต่ปีกายพุ่นบ่นี่มาหาเก็บผักอันกาด ผักกาดป่านะ ก็มาเลาะเบิ่งว่าผักต้นหอมออกไปพะนะ เด้ได้กำหนึ่งเด้พี่น้องนี่เด้ อืม กำลังออก ต้นหอมป่า มัน ขาวจานพานเลี้ยวไปจั่งซี้มีแต่น้ำแข็งนั่นน่ะพี่น้อง ถ่ายสู่เบิ่งพี่น้องจ๋า ผักก็พอจะออกซอแซ อืม ไปย่างต่อพี่น้อง หาเบิ่งผักหนอกจักหน่อยก่อน เบิ่งต้นหอม ป่าป่านี้ มีฮอยคนมาตัดอยู่เด้นี่พี่น้องจ๋านี่ อืม ยังมีฮอยคนมาตัดอยู่เนาะ ตัดเอาก่อน จักหน่อยได้กินบ่หวิดบ่ไหวเด้นี่พี่น้องคันเพิ่นขึ้นหน้าร้อนให้เบิ่งเด้อ อืม ฮอยคนตัดอยู่ เป็นธรรมชาติต้นหอม อืม นี่ ก็ได้กำหนึ่ง <laughs> แกงอ่อมก็แซ่บพี่น้อง ผักหนอกเด้อพี่น้องผักหนอกฝรั่งหั่นต้มต้มใส่ปลาแซ่บเด้อพี่น้องคือผักหนอกบ้านเฮานี่ อืม ข้อยเคยต้มใส่ปลาอยู่แซ่บแซ่บอืม นั่นเห็นบ่เด้ กำใหญ่เติบ ต้นน้อยน้อย <laughs> นี่ นี่ ฮอยคนตัดมันหาแต่สิขึ้นเด้นี่ อืม ได้แม่ก็มาตัดต่อซะตัวบาดนี้นี่ อืม คือสิเบิดแล้วบ่ไปเบิ่งดุมนั่นพู้นอีกดุมหนึ่งพู้นทางพู้น อืมย่างเบิ่งนำกันพี่น้อง ข้ามไปทางพู้นก็แม่นบ้านคนเด้ฝั่ง ข้ามทางคลองพู้น อันนี้ก็แม่นอันนั้นนี่นี่พี่น้อง นี่ ต้นผักลืมผัวนะพี่น้องนี่นะ ว่าภาษาเยอรมันเพิ่นเอิ้นอิหยังก็ Vogelwind เหรอบินเหรอบินเหรออิหยังข้อยก็ลืมแล้วล่ะ Vogelwind เหรออิหยังนี่ล่ะข้อยก็ลืมเนาะนี่ นี่พี่น้องผักมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนี่จ้ะ นี่ เนี่ยอันนี้ผักลืมผัวกินได้เด้อพี่น้องนี่กินสดๆกับส้มตอกส้มตำก็แซ่บจ้ะ นี่ ผักลืมผัวกินจนลืม ผัวพุ่นน่ะ <laughs> เก็บผักอุยุอะยะมื้อนี้พี่น้องจ้ะผักป่า อืม จุ่มนี่คืองามแท้นี่มึงนี่ งามคักเนาะจุ่มนี่พี่น้อง สิเอาได้บ่นี่ดินแข็ง โอ้ย จิ้มเอา อืม ไปล้างอยู่บ้านเอาเนาะ โอ้ย จิ้มยากจิ้มซ่า ถึงมันโดนอันเทิงมันก่อน้อยอยู่พี่น้องเอายากเนาะ หามันก่อใหญ่ๆ อืม มันก่อน้อยอยู่แล้วเอายาก นะ นะหยิบยากคัก ทั้งเอาทั้งจมแล้วมื้อนี้ยายแม่ เบิ่งหม่องใหม่ เห็นบ่ลางหม่องก็งามงามพุ่น ดึงเอาเป็นใบเอานี่ แดดออกแล้วยังหนาวอยู่ ส่วนยางสุดคล้องสิบ่ได้ พอกินอยู่บ่นี่ ขาวๆจั่งซี้ไคอยู่นี่ แดดส่อง เด้อพี่น้องมาเก็บผักหนอกนำยายแม่ ผักหนอกฝรั่ง แล้วก็ต้นหอม เก็บสุผักที่กินได้แล้วพี่น้องมื้อนี้บ่ได้กินผักป่าโดนแล้วหาเลาะตัวบัดนี้ โอ้เขาเจ้าตัดไม้ดังตืดๆอยู่ อืมตัดยาก ตัดได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นแหละเนาะ เก็บยากเด้นี่ออกส่ำนี่ ไปล้างกินกับต้มส้มพี่น้อง พอให้หายคิดฮอดผักหนอกบ้านเรา อืม อืม เก็บอีกกัน ฮอยคนมาตัดอยู่ ตัดแฮ่งขึ้นดีเดะนี่พี่น้องหน้าร้อนนี่โอ้ยหลายคักเดะผักนี่ ต้นหอมนี่ อืม ตื่มกัน เบิ่งอั่นห้วยนี่ใหญ่ใหญ่พี่น้องเป็นตาตกปลาดีเนาะ น่ะเก็บนำห้วยล่ะพี่น้องส่วนไปสุดห้วยพอดีได้หลายเติบอยู่ดอก พุ่นน่ะ ห้วย เว้าก็เว้าเนาะพี่น้อง ข้อยก็เป็นคนมักหาผักหาปลาคือกันเดะพี่น้องคันแม่นข้อยมีกระดาษ จับปูจับปลานี่ใบอนุญาตข้อยย้านข้อยมานั่งตกปลาคุมื้ออยู่ เนี่ย นะห้วยนะแต่ว่าเราบ่มีอิหยังเราก็บ่มีกระดาษเนาะ กระดาษใบอนุญาตตกปลานะพี่น้อง ก็หาได้นะ บ่คือหาผักเดะหาผักจั่งบ่มีใบ <laughs> พู้นน่ะโอ้ยแล้วเบิ่งจุ่มนี่ เอ้ยตัดออกอีกก่อนงามคักแท้ อืม เด้อพี่น้องมาตัดผักกัน ต้นหอมนำยายเม คั้นส้มก็แซ่บเด้นี่พี่น้อง อืม แต่ข้อยก็บ่ค่อยคั้นดอกเพิ่นเหนียว มีแต่ข้อยไปแกงอ่อม อืม พู้น อืม โอ้ยเขาเจ้ามาตัดอยู่นี่ บ่แม่นว่ากินแต่ยายเมเดะนี่ <laughs> ต้นหอมป่าขึ้นธรรมชาติพี่น้อง มาตัดต้นหอมป่าพี่น้องจ๋า อืม อืม ปุ่น อึดหลายโพด ปานเกี่ยวข้าว <laughs> ต้นน้อย ต้นบ่ใหญ่ งามเลย ต้นหอมป่าพี่น้อง ธรรมชาติ ตัดอย่างเดียวพี่น้อง คั้นส้มกันว่าเพิ่นเหนียวเนาะ บางคนเพิ่นก็เอาไปคั้นส้ม ไปแกงอ่อมเอา เป็นป่าแม่นเบิดเลยพี่น้องมีแต่ผักหอมป่า ขึ้นคักขึ้นแน่ แต่เพิ่นบ่ทันได้ยาวคักเนาะ นั่งเอาดอนนั่นก่อน มาเด้อพี่น้องมาเก็บผักยายเมเก็บทุกผักที่กินได้ละมื้อนี้ หาเบิ่งดอนไม้พี่น้องมานี่หลายโพด ละขึ้นไปเทิงพุ่นละ ดอนนี้งามคักพี่น้อง หลายโพด เบิ่งดอนไม้จ้ะ หลายคักหลายแน่